เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ใช้ก็ให้เรานำสูตรนี้มามาร์กหน้าของเราในช่วงก่อนนอนได้เลยนะคะ ก็ล้างหน้าทำความสะอาดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็นำสูตรนี้มามาร์กหน้าของเราได้เลยค่ะ มาร์กให้ทั่วใบหน้าของเราเลยนะคะ สูตรนี้ก็ทำได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งหรือว่า สามถึงสี่ ครั้งค่ะ ก็มาร์กให้ทั่วเลยนะคะ จากนั้นก็นวดให้ทั่วใบหน้าของเราเลยค่ะ นวดวนๆให้ทั่วใบหน้านะคะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ ล้างออกด้วยสบู่หรือว่าโฟมล้างหน้าสักประมาณ สองถึงสาม รอบนะคะ จะรู้สึกว่าผิวจะเนียนแล้วก็นุ่มมากเลยค่ะ สูตรวัสลีนก็ล้างออกยากนิดนึงนะคะ หรือจะใช้สำลีหรือว่ากระดาษทิชชู่หรือผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่นก่อน แล้วก็นำมาเช็ด แล้วค่อยไปล้างออกด้วยสบู่หรือว่าโฟมล้างหน้าก็ได้นะคะ